สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หาด
สุรินทร์ หาดสุรินทร์
หาดสุรินทร์มีอะไร
มีฝรั่ง
มีอ๋อ
มีเรือ
โอ้ หาดน้ำใสมากเลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่
มากัน
อยู่ภูเก็ตแล้วมาหาดสุรินทร์ เอาจริงๆไม่เคยมานะเนี่ย
ไปดูน้ำกัน
เดี๋ยวเราไป
น้ำใสมาก
ไปดูปลาดูน้ำกันผมเห็นปลาเลยทุกคน
นี่ใสจนเห็นปลา ยังไง
นี่ ลูกปลาฉลาม
ปลาวาฬ อุ้ยเข้าไปในหอยนั่นเหรอ
ไหน
นั่นไง
นี่อันนี้ปลาตีน แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้
ปลาหางนกยูง
นะไม่ได้หาง่ายๆแน่น้ำใสๆอย่างเงี้ย ตามหาดที่เป็นธุรกิจอย่างนี้
นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ อุ้ยปลาทะเลตัวใหญ่มากสีดำ
ไหน เราจะไปดูปลากัน
ดูปลากัน วอล์กดูปลา
แน่ๆโอ้ย จะหล่น ในปลาตัวใหญ่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อยู่ไหน
เข้าไปแล้วเข้าไปในหินแล้ว
โอ้
นั่นไงนั่นไง
ไหนเอ้า
เข้าไปในหินแล้ว อุ้ย
สอง
ไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหล
เห็นไหมไม่เห็นแล้ว
อ้าว จบกัน โอ้ย
อุ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
แน่ๆไปไม่ได้ ช่วย โอ้ยเล็บ
โอ้ย กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วที่นี่
โหน้ำ
สวยมาก
ใสมากเลยสวยมาก เราลองเดินขึ้นไปบนนั้นกันไหม ทุกคนเวลาเดินตามโขดหินพวกนี้ต้องระวังกันดีๆนะ ถ้า ใส่รองเท้าแตะได้ ไม่ควร ใส่รองเท้าแตะได้ก็ไม่ควร
แล้วส้นที่เดินริมหาดได้
ถ้าใส่แบบรองเท้าที่รัดส้นนะที่เดินหาที่เกาะ พื้นยางเกาะหินหน่อย น่าจะปลอดภัยเห็นแต่ผมเห็นฝรั่งเขาเดินแบบ
ชิลมาก
ชิลมากรองเท้าเปล่าอ่ะเนี่ยผมเอามือแตะเนี่ยยังแบบ ยังเจ็บเลยนะร้อนด้วย
เขาโดนไอ้ทะเลไอ้แดดไม่ดำเลยนะ
เราเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดำละไม่น่าเกินอีก5 นาทีเว้ย
สวยมาก
โหทุกคน อุ้ย เหมือนมีถ้ำอะไรแถวนี้
ผจญภัย
<laughs> เชฟแนนไปดูแล้ว <laughs> อ้าว
ไม่โขดหิน
มันจะไม่หล่นลงมาใช่ไหม
ไม่ทับกัน โอ้ยมันไปถึงนู้นอ่ะ
สวยงามมาก ถ้ำพญานาคแน่ๆเลยแนน
โอ้ยพญานาคอยู่ในทะเลน้ำไปกัดมัน
<laughs> แบบคนละสายไงคนละสายกัน
ใช่ น่าจะมังกรทะเลมากกว่า
<laughs>
สวยมาก
โอ้นี่มันไปได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ใช่เราสามารถเดินเลาะหินอะไรอะตั้งตระหง่านอยู่นั่นนะ
จะไปดูไหม กล้าไหม
กล้าอยู่แต่ไม่ใช่หินตาหินยายแน่
ใช่ นี่อย่างเงี้ยต้องระวังให้มากเลยนะเนี่ยนะ
ใช่
มันลื่นมันเขียวๆเนี่ยตะไคร่น้ำเนี่ย เอ้ย อ่ะ อุ้ย
นี่คลิปนี้ผจญภัยของแท้เลย
โอ้ คลิปนี้ค่อนข้างจะ adventure หน่อยนะ
ผจญภัยของแท้
ต้อง เดินดีๆนะ
เดินละลายไขมัน
โอ้ย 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 โอ้ สวยมากอย่าเห็นขวดน้ำM100 ไม่เดียว <laughs> โอ้ดูน้ำใสมากเลยดิ น้ำสีเขียวแปลว่าน้ำลึกประมาณหนึ่ง
อุ้ยตรงนั้นสวย
สีน้ำเงินแปลว่าลึกโคตร
<laughs> ถ้ามองไม่เห็นแล้วคนลึก
<laughs> นี่หัวเรือนี่ไงเหมือน หัวเรือ อุ้ยเหมือนพญานาคอยู่นะ
อุ้ย
ดูนี่มีตาในมาดูในกล้องสิ
อุ้ยลึกลับ
ตรงนี้มีตา นี่ มีตา มีหงอน มีปาก
ตัวหาย
<laughs> ตัวก็นี่ไงก็เลื้อยไปข้างล่างนี่ไง
พญานาคทะเล
พญานาค โอ้ บรรยากาศที่ทุกคนควรมาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
<laughs> จริงๆนะ ถ่ายรูปนี่เหมาะมากเลยอ่ะ
มาถ่ายรูป
ใช่
มาถ่ายรูปคนเดียว
ถ่ายรูปคนเดียว <laughs> มาสักสองคนละให้มีคนช่วยถ่าย
นะ
นะคนเดียวมันหาที่วางไม่ได้อะดิที่กล้องอ่ะ
นี่ไง
เออ โอ้ยมันเริ่มเดินยากขึ้นเรื่อยๆนะดูทางมัน
หินทับซ้อน ให้ความพลิ้วไหวของคุณนั้นน่ะ
<laughs> หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลไง <laughs>
ขามานี่
โอ้โห อูอูอีอูอูอี
เราต้องฝากแล้วแหละ
<laughs>
ว่าใครที่มาเที่ยวทะเลอย่าทิ้งขยะลงในทะเล
ถูกต้อง อย่าเลยเด็ดขาดเนี่ยจากที่เราเห็นก็เยอะมากถูกต้อง
ความมักง่าย ของมนุษย์
นี่ขวดน้ำเฮบูบอยก็มี
นี่ใช่
เหล็กข้ออ้อย12 มิลยังมีเลยฮะเนี่ย
ใครสนใจมาเก็บเลย
<laughs> เก็บเหล็กขายได้นะถ้าอย่างเงี้ย
ไป
เราเริ่มอันตรายแล้วมันเริ่มเดินยากแล้วเนี่ย
ทับซ้อนกัน
ไม่ควรไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนู่น ตามชายหาดจะมี
ที่นั่งพักผ่อน
ที่นั่งพักผ่อนมีร้านอาหารร้านอะไรเต็มหมดเลย
ใช่น้ำที่นี่ราคาไม่แพง ถ้าเทียบกับ Patong ที่นี่โอเคเลย
ใช่ใช่ถือว่าราคา ขยับขึ้นมาจากราคาท้องตลาดนิดหน่อย
5 บาทไม่เกินนั้น
ใช่ใช่ เราว่าเราไปเดินเล่นแถวนู้นดีกว่า
เท่าไหร่
ตอนนี้ตรงนี้ร้อนแล้ว
เฮ้ยเราจะไปยังไง แต่เราเดินมา
<laughs> ก็เดินกลับสิ มันเดินยากขึ้นไหม เฮ้ยปูเอาไปแล้ว พบแต่ขวดน้ำโค้กไปเลย
เอามากินได้เอาไปทิ้งไม่ได้
ไม่ได้ คนเราก็นะ บางทีมาก็มาเที่ยวกัน เอา ขวดพลาสติกกันมา กินกัน อร่อยอร่อย
แล้วก็ทิ้งเลย
แล้วก็ทิ้งนี่เลยไง
ไม่เก็บเลย
ไม่รู้จักเก็บกลับไง พวกนี้อ้าวผิดทางแล้ว
นี่ต้องฝากเลยจากใจคนภูเก็ตนะเนี่ย
นี่จากใจคนภูเก็ตอย่างพวกเราเลยว่าช่วยกันเถอะช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อย ร้อนหลบร้อนก่อน
อ๋อนึกว่าติดเกาะ
มันร้อนอ่ะ
ถ้าผมติดอยู่ตรงนี้ใครจะช่วยผมบ้าง
หลบตรงไหนได้หลบไปก่อนแน่นเอามือจับตรงนี้นะ มัน ช่วยลังได้ดี
ชึบ
อึบ ได้ไหมดูดิเอ้ยเอ้ย เสียวสิ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ที่แท้ทรูของหาดสุรินทร์นะครับผม ปลาเล็กปลาน้อยเราก็เห็นได้ตามโขดหินที่เขาหนีน้ำลงไม่ทันนะ แต่ด้วยบรรยากาศเราคิดว่าฝั่งนู้น น่าจะเป็นหาดกำมะลาแน่เลย ใช่ไหมมันทะลุสุรินทร์
น่าจะเมื่อกี้มันทำสอนเลี้ยว
แล้วก็ไปหาดกำมะลา
หาดกำมะลาหาดสีมูลหาดบางเทา แถวเชิงทะเล อุ้ยของเรายังอยู่
เออ เมื่อกี้ก็คิดในใจอยู่นะว่าเอ้ย
ของยังไม่หาย <laughs>
ของจะหายไหม <laughs> ตั้งไว้ครบเลยโทรศัพท์2เครื่องกระเป๋าตังค์พร้อม
แสดงว่าที่นี่ ปล
credit card รูดเรียบร้อย
อดภัย
ปลอดภัยครับที่นี่เมืองไทยเรา ค่อนข้าง safety ตอนนี้ก็ขึ้นจากชายฝั่งมาแล้ว
ใช่ เราเกยตื้นมาจากทะเลแล้ว
<laughs> เป็นพยูนขึ้นมากัน ซึ่งมันร้อนมากๆจริงๆนี่ถ้าเกิดมาเล่นทะเลนะ เราจะดำกว่านี้ <laughs> เออไม่แต่หาดนี่เหมาะกับการที่ฝรั่งเข้ามาพักผ่อนมากเลยนะหนึ่งมันไม่เสียงดัง
ใช่ เราต้อง2 เท่า 2 เท่า ใช่ มันมีที่ร่ม
มีที่ร่มมีแดดมีร้านอาหารเยอะราคาไม่แรง
ร้านอาหารเยอะ ถ้าใครสนใจเป็นตัวเลือกหนึ่ง
อืม
ในเกาะภูเก็ตนะ
ใช่ใช่
หาดสุรินทร์
ใช่
หาดสุรินทร์
เพราะนี่เองก็ไม่เคยมาไงก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะมาดีไหม ส่วนตัวคือ
อยู่แต่ Patong อะ
อยู่แต่ Patong แล้วก็เที่ยวก็เล่นเที่ยวอยู่แต่ในเมืองไง
<laughs>
ก็ไม่ได้มาที่นี่กัน แต่นี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ได้มาเที่ยวได้มาบอก
ได้มาบอกทุกคนใครที่ยังไม่เคยมานะฮะ
วันนี้ ต้องพูดกันได้วันนี้ขับรถเครื่องมาเว้นกัน
วันนี้เว้นกันไกลนะ
เว้น ไกลแล้วรถนัดเนียน
โอ้นี่ เว้นจาก
ในเมือง
Patong มาก่อน Patong มารับแน่นก็
Patong Patong มหาสุรินทร์
มาหาสุรินทร์กัน ไกล
แต่วันนี้ไม่ร้อน
ฮะ
ไม่ร้อนมากปกติร้อนมาก
อ๋ อ ปกติ38 องศา
อันนี้ 39
วันนี้ 37 เอา
นี่ 39
ไปตรงกันซะแล้ว
นี่39
เออ
มันเราเร่งตายกันว่านะ เราเร่งตายกันว่า
ได้แรงตายได้แต่ว่าทองแดงล้นนะไม่ผืนนะ
ไอ้ผือ
เออ
<laughs>
ถือว่า
สำเนียงไม่เหมือนเพื่อน แต่ก็ได้อยู่
ผสมไงสำเนียงผสมภูเก็ตหาดใหญ่ไปนะ
<laughs> ภูเก็ตนคร
เออ
เหนื่อย
ใคร ที่ว่าผมเล่งทองแดงอย่าว่ากันนะ <laughs> เล่งไม่ได้จริง เด็กๆไม่เคยเล่งเลย ไปโรงเรียนก็เห็น
เพื่อนแรง
เผื่อนเล่งแต่ว่า
ร้อยเอ๊ะ
เผื่อนเล่งร้อยอยากเล่งไง
<laughs> อยากแล่งกัน
พอยิ่งโตเรายิ่งคิดว่าเฮ้ยมันจำเป็นนะ
มันน่ารัก
มันน่ารักเรา
คนอื่นมองกันนะมันน่ารัก
ถูกต้องแล้วก็เราทำธุรกิจนี้เราเจอลูกค้าที่แรงตายเยอะ มันจำเป็นต้องใช้
บางทีอะพม่าด้วย
พม่า
เป็นหนึ่งในลูกค้าชั้นดีเลย
ถูกต้องต้องฝึกพม่ากันมา
<laughs> VIP ตอนนี้
มีกำลังบากิมยา
<laughs>
คามินซาบิบิลา แต่สองคำนี้หมดแหละ นี่ ร้านนวดก็ยังฮะ
อันหนวดมี ร้านน้ำเยอะ
จ่าย
มีเก็ตเองด้วยนะ
เก็ตเล่งเก็ตเล่ง ภาษาภูเก็ตเราเรียกเก็ตเล่งนะไอติม
ไอติม นี่
นี่นะครับ
ร้านน้ำตลอดทาง
ร้านน้ำร้านอาหารตลอดทางมีโต๊ะนาง
น้ำมีป้ายบอกราคาป้ายบอกภาษาภาษาจีนภาษาไทย
ใช่ คือภูเก็ตนี้
ภาษาอังกฤษ
คน
นานาชาติ
นานาชาติเยอะคนจีนเยอะ
ฝรั่ง
รัสเซียฝรั่งเยอะ
อิสราเอล
อุ้ยเยอะเพนะ คนไทยอ่ะ <laughs> ไทยหน่อย
คนไทยไปที่อื่น
ใหญ่ว่าแล้วไม่ใช่
คนไทยไปอยู่ที่อื่น ฝรั่งมาอยู่ที่เละ
เออ
ถ้าเป็นคนพื้นถิ่นจริงๆเขาไม่ค่อยมาเที่ยวก็จะอยู่บ้านแล้วก็ทำงานแล้วก็กลับบ้าน
ใช่ ใช่ เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนไงไม่ค่อยรู้จักไหนเพราะว่า คนพื้นบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ซึ่งจะอยู่มา30 กว่าปีเกือบ30แล้วก็ <laughs> แต่อายุไม่ถึงนะ
ใช่ นะ
เฮ้ย อายุ 22 23
แน่ใจ แน่ใจ
<laughs> ในใจ เนาะเอาทายเลย
เอาบัตรประชาชนมาดิ
ทายเลยพวกเราอายุเท่าไหร่สองคนรวมกันแล้ว
เออ ถ่ายมาเลย เรายังเป็น
<laughs>
เด็กมหาลัยอยู่ไหมหรือว่าเราม.ปลาย
เออ
หรือว่าประถมหก
เด็กโค้ง
จะโค้ง
เท้าเป๋า
เออเท้าอย่างเดียว
<laughs> เท้าอย่างเดียวเลย
สมองไม่เท้า
มองข่าวเดิม
อืม
เขาพูดอะไรอ่ะ
เออไม่รู้อะไรสเปโกเอ็กเปโตพาเทอร์นุมไหม
กว่าทูน่า ไปเลื้อย
อ๋อนี่เป็นจุดระบายน้ำ
นั่นนกเอี้ยงน้ำ
แต่ที่นี่สังเกตนะ ไอ้น้ำที่เขาระบาย มันไม่ดำนะ
ไม่น้ำสะอาด
เออน้ำสะอาด
เขาบำบัดดี
ใช่ ไม่เหมือนบางทีโอ้
นี่นะเมื่ออันนี้เป็นจุดปักธงตรงนั้นห้ามเล่นนะเขาบอกห้ามเล่นให้ระวังเขาเตือนแล้ว
นะ ธงแดงนะ
ธงแดงเรื่อง
ตาธงเรื่องไง ตาธงเรื่องใช่
ส่งเรื่อง ออกจากสนามผักก่อน
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ใช่แหละ <laughs> ใครไม่มีเสื้อผ้าก็มาซื้อใส่กันได้
มีเสื้อผ้าค่ะ
เออค่ายเพลงนี้
มีเต้นให้เอ้ยมีเต้นให้หนัง
ใช่
มี
เช้าได้นะเต้นที่นอนอะไรพวกนี้
ได้ เช้าที่เราซื้อน้ำอย่างเดียวแก้วกี่บาทนะขวด
ขวด 15 บาท
น้ำเปล่าขวด 15 บาท
15 บาทถือว่าเมืองท่องเที่ยวไม่แพง นะ
แล้วใครคิดว่าภูเก็ตแพง
เออ
ที่นี่ก็ยังถูกอยู่ถือว่าโอเค
ใช่ ถือว่าโอเค
มันมีไล่ถีไล่ target
เออ มันแต่ละที่แต่ละจุดบางทีมันเป็น
นี่ที่จอดรถกว้างขวางเลย
เกรดนักท่องเที่ยวมันไม่เหมือนกัน
เรากำลังซื้อเอาเดี๋ยว่
ใช ใช่
อันนี้ซื้อได้ทุกคน
ใช่ครับ
ที่จอดรถกว้างด้วยจอดรถสะดวก
ถูกต้อง เนี่ยแร่ที่จอดรถ เต็มพรึด ของฝากของอะไรก็มีนะนี่
เซรามิก
เออ พระพุทธรูป นี่ใครเอาไปบูชาก็ได้นะ นี่
มะม่วง
มะม่วง
อุ้ยชุดละร้อย
คนจีนชอบ
คนไทยไม่เท่าไหร่
คน เออ
เนียวสังขยา
<laughs> เดี๋ยวนี้คนจีนจะชอบทุเรียนชอบมะม่วงข้าวเหนียวม่วงเรา
ไทยไหม
คนไทยเรากินชินแล้วไง ชินแล้ว แล้วตอนนี้มันพอคนจีนมาชอบกลายว่ามันยิ่งแพง
เป่าล่าง
เออ
เที่ยวเป่าล่าง
อันนี้ จบเลยจบกัน
<laughs>
กินยากพ้นทีนี้
บรรยากาศดีนะที่นี่
เออบรรยากาศเขาดี
ทะเลสวยหุ่นดีเอ้ยไม่ใช่
ใช่ <laughs> ทะเลสวย
<laughs>
หุ่นนักท่องเที่ยวเขาดีอยู่แล้ว
หุ่นเราหรือเปล่า
<laughs> อืม
นี่คือหลัง
โอ้ดูดิเออ มุมนี้ก็พระอาทิตย์ตกเหมือนกันนี่ใช่ไหมฝั่งเนี้ย
ใช่พระอาทิตย์ตกริมทะเล
เออ เออถ้าอยู่เย็นๆนะน่าจะสวยนั่นเอง
เอบิวัตเอบิวัต
<laughs> หมวกแว่นก็มีนะฮะ
หมดเว้นน้ำเต็งโม
น้ำแตงโม <chuckles> ครับ <chuckles>
ตี
โรตีโรตีโรตีอาบัง ลด ลด ลดหมดก่อน ครับ
นั่งก่อนไหมคะ
ครับ เออแต่หาดเขาก็ยาวอยู่นะ
เออหาดยาวเดินได้รู้รถยังขี่ได้เลย
เออ
เดี๋ยวจะลงไปขี่ในทะเลนะ
<chuckles> ไม่ <chuckles> แต่เชื่อละเชื่อเลยว่า
เออ ย้าย เออสงสารกูภัยแล้วไม่ใช่
ร้อยทั้งร้อย
นั่งก่อนไหมคะ
เออใครครับ ร้อยทั้งร้อยคือฉี่และตดในทะเล
เฮ้ย
<chuckles>
ลงปุ๊บเหยียบปั๊บ นะนู่นเดินไปสุดนู่นเลย
เออ ความรู้สึกมันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนตลาดนัดริมทางอะไรอย่างเงี้ย
สตรีทไง
เออเหมือน street food
เล่นนะ
street market อะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่ง
เดินไปเล่นน้ำเสร็จมากินเสร็จแล้วเล่น
ใช่ ใช่ เออคือเขาเก็บบรรยากาศอย่างเงี้ยดีนะ
นี่เลยบอกอาหารเขาก็ไม่แรง
อืม
เนี่ย150
เออราคาไม่แรงมากเออ180ราคา
100 180 ราคาตามท้องตลาด
อุ๊ย เอาจริงๆนะถูกกว่าคาเฟบางที่อีกนะ
เออ
อืม
อุ้ยหาดยาวมาก
ยาวยาวยาวหาดยาวเลยแหละ
พวกเราเดินมาเกือบ2 กิโลแล้ว
2 กิโลเลยเหรอ
เออไม่ไปเดินมาหินนั่นไง
อ๋อใช่ๆ <chuckles> เรื่องหินนั้นมันตัดกำลังเรา
<laughs> เออไปติดเกาะมา
ใช่
ทำพญานาคของเทียน
<chuckles>
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ธรรมยัน <laughs> ทำมังกรมังกรแล้วกัน
ถ้ำมังกร
เออบาร์น่ารักอ่ะ แปลว่าร้านนี้เขาเปิดจนถึงกี่โมงเนี่ยดึกกลางคืนเลยไหมเนี่ย
นั่งดึกๆนู่นแหละ
เออ
เดินได้สุดๆ
เออสุด แต่เมื่อยสุดเลยตอนเนี้ย <chuckles>
พรุ่งนี้สบายแล้ว พรุ่งนี้สบาย
พรุ่งนี้คือนอนนะ
คือเราขึ้นไม่รอดต้องนอนไม่ไหว
ลุกขึ้นไม่รอดยังไงก็ตามก็ต้องไปทำงาน
<laughs>
<laughs> หยุดไม่ได้
นั่งวีลแชร์เอา
หยุดไม่ได้ เออโอ้ยมีร้านแบบ
อืม
เออร้านอย่างนี้น่านั่งนะเนี่ยใช่ร้านอาหารซีฟู้ด
ริมชายหาด
พิซซ่าบาร์บีคิว
นี่ไงมีชุดให้ก่อน
Go to อะไรเนี่ยแหลมสิงห์บีช
โกทูท่องเที่ยว
ตรงไหนคือแหลมสิงห์บีช ตรงไปเนี่ยเหรอคือแหลมสิงห์เหรอ
แหลมสิงห์ น่าจะนะ โอ้ยนั่นไงเวลาพระอาทิตย์ตกมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ไง เราถ่ายไว้ ซื้อน้ำดีกว่าหิวน้ำ
ดู
เดี๋ยวเรา
จะเอาน้ำอะไรเนี่ย เอาน้ำ
ซื้อน้ำหน่อยครับ แน่นอนน้ำอะไรดี
เอาน้ำอะไรเนาะ กระป๋องสีแดงอ่ะ
ของแดงเหรอหมดแดงน้ำ
<laughs> แดง
ของแดงมีแฟนต้ามีสไปซ์อ้อไม่ได้เลย มีอะไรมีโค้ก
เอาโค้กไหม โค้กดีกว่ากล่องหนึ่งครับ
โค้ก
กินด้วยกันนะ
ก็มี ขวดนี้ก็ง่าย
เออเดี๋ยวไปขวด
ก็เป็นขวดดีกว่า
มันถือง่ายด้วย
ใช่ ได้ครับเท่าไหร่ครับผม30 บาทแนนขอตังค์หน่อย
ได้ 40เอาขายซื้อไป30
ขอบคุณครับ
ไทยเที่ยวไทย
ไทยเที่ยวไทยไง
ใช่ ขายไป ฝรั่ง
มีห้องน้ำใช่ไหม
ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยเหรอป้าจ๋า
อ๋อ
อ๋อตรงนี้เหรอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไป
เราไปดูห้องน้ำกัน
ปิดโลโก้แล้วปิดโลโก้ ไม่ได้ภาพโฆษณา
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ หลอดหมูเราอยู่ไหน ไม่ต้องละ เรากินแบบ ชื่นใจอ่ะแนนบ้าง
เฮ้ย
อร่อยจริงๆเลยชื่นใจจริงๆ
ไม่มีหลอดอ่ะ
ปิดโลโก้ปิดโลโก้
มือก็สั้นอีก ไม่ทันกินที่หกอ่ะ
ชื่นจุย
ชื่นใจ น้ำสีแดง
น้ำสีแดง
สลัดสีแดง
เออฉลากแดงน้ำดำ อร่อยมาก กินทุกที่ที่ไป อันนี้เหรอห้องน้ำ
ที่แกบอกว่าเติมน้ำอ่ะ
อ๋อ ใช่เหรอนี่ห้องน้ำประตูกระจกเลย หรือว่าข้างบนไปอีก
ที่แกบอก
หรือฉี่ข้างทางแล้วก็น้ำราด
ไม่ต้องขึ้นมา
ไม่น่าใช่ นี่น่าสุดหาดแล้วแหละ
สุดหาด
สุดหาดนี้เราเดินกัน ไปประมาณ3 กิโลได้ รวมๆแล้ว เสียตังไปน้ำเปล่า1 ขวดกับนี้เป็น45 บาทในการท่องเที่ยวทริปครั้งนี้ถือว่าเป็นการประหยัดที่สุดเท่าที่เคยถ่ายทำมา
เน้นเดิน
เน้นเดินเน้นเดิน
กินเยอะเดี๋ยวจะจุก
ไม่จริงๆกินมาอิ่มแล้วเนี่ย
กินอิ่มแล้วแล้วก็มาถ่าย
แอบกินมาเรียบร้อย เพราะว่าต้องเพิ่มกำลังก่อนนะคนเราอ่ะ
ไปคิวเลย
นักท่องเที่ยวหัวเราะกันอย่างมีความสุข ส่วนนี่เหม็นเหงื่อแล้ว
น่าต้อง Say goodbye
เรา say goodbye เพียงเท่านี้ดีกว่า
เ
แล้วเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนไปหาดอีกนะแต่ถ้าเกิดเรามีแผนอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราต้องเป็นเซอร์ไพรส์ต้องติดตามไปเรื่อยๆ
ใช่เราจะไม่บอก
เราจะไปไหนเดินที่ไหน
ถูกต้อง
กินอะไร
ถูกต้อง
เดินที่ไหนเที่ยวที่ไหนเว้นที่ไหน
ถูกต้อง
จะไปสายผ่านหินแน่นอน
ใช่ใช่ ใครรู้ที่แบบเที่ยวที่ลึกลับลึกลับที่เคยไปแต่ว่าเราไม่เคยไป
ไม่เคยไป
คอมเมนต์มาได้นะครับ จะได้ พาคนอื่นไปเที่ยวกัน
เพราะว่าตอนเราวัยรุ่นเราเจอแต่ผ่านหิน
ใช่ <laughs> เด็กเทคนิคไง
เราเว้นผ่านหินอย่างเดียว
เว้นฝันหิน มีน้องอาชีวะแถวนั้น <laughs> เด็กเทคนิคก็เลยไป
<laughs>
ปอเละปอเละอยู่แถวนั้น
เที่ยว
กินเหนียวไก่อยู่แถวนั้น วันนี้เราก็ เดินเที่ยวกันเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง Win is OK พูดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนวินอินโอเค
<laughs> น่ารักที่สุดเลย นั่นแหละก็ฝากทุกคนด้วยนะครับติดตามทั้งเพจทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับผม
เร็วๆนี้มี TikTok
เร็วๆนี้จะมี TikTok ด้วยนะบอกไว้ ให้ทุกคนติดตามไว้ อย่าหายไปไหนล่ะตามแล้วก็ต้องดูด้วย <laughs> บ๊ายบาย
วับเลยวับเลย
오늘도 슬쩍.